ครับสวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ไก่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย
แน่นอนนะครับพบเจอพี่ไก่ทุกครั้งเนี่ยผมเองก็ต้องมีคำถามทุกครั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีผู้ชมจากทางบ้าน
ครับ ครับ ครับ
มีผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาเช่าพระพุทธชินราชไป
ครับ
คือมีคำถามอย่างนี้ครับว่าด้านใต้ฐานพระพุทธรูปเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีอักษรชอช้างบ้างตอเต่าบ้างมอม้าบ้างผมอยากจะรู้จังเลยครับว่าหมายความว่ายังไง
ก็เป็นคำถามที่ดี
อืม
และเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมอีกหลายๆคนยังไม่รู้นะฮะ
ครับ อืมอืม
ครับพระพุทธชินราชของจ่าทวีในอดีตนั้นนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นรุ่นที่โชว์อยู่ขณะนี้ก็คือรุ่น
ชื่อรุ่นอะไรฮะ
พระมาลาเบี่ยง
โอ้เหรอฮะ
ที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะ
ครับ
ซึ่งผ่านมาก็หลายสิบปีแล้ว
โอ้ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับในอดีตการสร้างพระพุทธชินราชจำลองนั้นนะครับ
ครับ
จะเป็นการสร้างรุ่นหนึ่งเนี่ยเยอะ
อืม
นะฮะอย่างเช่น สามพัน สี่พัน ห้าพัน องค์
ครับ
ช่างในขณะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ช่างในการสร้างสรรค์ผลงานถึง สามร้อยกว่าคนในการสร้างงานครั้งนั้นนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็การสร้างงานค่อนข้างจะใช้เวลาจำกัดเนื่องจากมีกำหนดการพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ลงตัวและแน่นอนแล้ว
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นต้องระดมช่างเข้ามาช่วยกันทำงานนะครับ
ครับ
คราวนี้จะกลับมาเรื่องมอม้าชอช้างตอเต่าที่อยู่บริเวณใต้ฐานของพระพุทธชินราช
ตรงนี้แหละใครก็ถามมา
อ่า ครับ ครับขออนุญาตนะฮะ
ผมขออนุญาตฮะ
ครับอ่าครับ
นี่ไงนี่ไงเอาตัวนี้เลย
ครับ
ชอช้างตัวสีแดงเนี่ยฮะ
ครับครับอ่าครับโอเคชอช้างนะครับ
ครับ
ก็คือในขณะที่เราหล่อพระออกมาเป็นองค์แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีช่างหลายช่าง
ครับ โอ้
นำไปทำที่บ้านของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถทำในเวลางานได้ทัน
อื
นะฮะฉะนั้นเวลาที่เขาจะนำออกจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อของเขาอย่างคำว่าชอช้าง
ม อืม
ชอช้างย่อมาจากช่างชื่อชุ่ม
โอ้
ตอเต่าเนี่ย ย่อมาจากช่างชื่อตุ๊
ช่างชุ่มช่างตุละ
อ่า อ่ามอม้านี่ก็ย่อมาจากช่างชื่อแมว
ครับ
ก็จะเขียนใต้ฐานไว้ว่าอันนี้คือพระของเขาที่เขาจะเอากลับไปทำต่อที่บ้านช่างเหล่านี้นะครับเขาก็เอากลับไปทำที่บ้าน
ครับ
ฉะนั้นพระของใครเป็นของใครเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ที่ใต้ฐานนะฮะ
โอ
ใช่อย่างคำว่าชอช้างช่างชุ่มเนี่ยปัจจุบันท่านก็ไปบวช
้ ครับ
นะฮะท่านเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปบวชเป็นแม่ชี
อืม
ตอนนี้ก็ปฏิบัติธรรมอยู่บนเขาเลย
อื
นะฮะแล้วก็ยังมีอย่างนี้อีกนะครับ
มโน ยังไงฮะ
เซียนบางคนเนี่ยถ้าใต้ฐานพระของลุงจ่าจะต้องใช้คำว่าชอช้างเท่านั้น
ครับ
อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าผิด
อืม
นะฮะมอม้าก็ได้ ตอเต่าก็ได้
ครับ
ชอช้างก็ได้นะครับได้ได้หลายตัวอักษรเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าจะต้องเล่นเฉพาะชอช้างอย่างเดียว นะฮะก็เลยขอทำความเข้าใจไว้ให้กับกลุ่มคนที่ศรัทธาเลื่อมใสพระของคุณลุงจ่าทวีนะครับว่าพระของสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวีนั้นในอดีตเนี่ย
ครับผม ครับ
ตัวอักษรมีหลายตัวนะครับครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องกลับไปดูที่บ้านพลิกดู
ครับ
ว่ามีชอช้างมอม้าหรือต่อเต่า
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ